ครับผมชาโดส่วนอาหารปีกไม้ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ก็สองอาทิตย์
อืม
สองอาทิตย์ได้ครับสองอาทิตย์
ซ้อมอยู่ไหนไฟต์นี้
ส่วนอาหารปีกไม้ครับ
แล้วมีใครเป็นผู้บังผู้ซ้อมเราบ้างที่นู่น
ก็มีแก่นทองแล้วก็มีพวกสักเสือมีตัวใหญ่ปั๊ม
อ๋อ อ๋อพวกในค่ายช่วยกันนะเนาะ
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบเก้า
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
หกสิบเก้า
อืมเราเป็นมวยสไตล์อะไรครับเนี่ย
ก็แล้ว เดิน
หนึ่งจุดแปด
บ้างฝีมือบ้าง
นะหนึ่งจุดแปด
อืมอย่างวันนี้เรา
แต่ส่วนมากจะถนัดเดินมากกว่า
อืมอย่างวันนี้เราเจอกับโลโบ
นะ
เคยเจอยัง
ครับ เคยเจอแล้วครับ
กี่ครั้งแล้ว
เฮ้ยมาสามปอนด์แล้วหนึ่งจุดแปด
ครั้งเดียวครับ
อืมแล้วเป็นไงบ้าง
ปอนด์กว่าไหม
เจอเขาแล้วเป็นไงผล
ผมถามไหมไปแชมป์ไหม
ก็แพ้คะแนนมาที่
พลิก
มึงมาร้อยสี่สิบพอดี
นคร
อ๋อไปต่อยที่ใต้
ขาดด้วย
ครับ
พลิกพลิกเขาหรือว่าขาดเลย
ไม่
ก็คือเบียดเบียดกันมาเนาะแล้วมาหลุด
ไม่ขาด ครับ
แล้วเนี่ยนี่หนึ่งจุดแปด
อืมแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ปะ
เท่าหนึ่งจุดหก
ก็เราออกอะไรเขาก็ออก
อืมก็
ตาม
คือตามกันเลย
นะ
ตามตามผมเลย
คือ ไล่กันเลยว่างั้นเถอะ
เออ
ครับ
อืมแล้วอย่างวันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ปอนด์ครึ่งเอง
ก็ก็ไว้ติดตามชมบนเวทีครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ
สามปอนด์
ครับ
อืมเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรา
อ่าสามปอนด์พอดีเป๊ะ
ก
คืนนี้หน่อย็
ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับช่วยแชร์ด้วยครับคืนนี้ครับผม
ใช่ไหมห้าห้าสิบ ห้าสิบ
ผมชาโดทำเต็มที่ครับผม
อ่า
ครับผมขอบคุณมากน้องชายครับ